แต่ก็เอามาเท่าใดน้องไล่ไปใช้ไปขึ้นอ้อยเนาะป๊อดหัวแดดซับนี่ วันนี้อ้อยเบิดข้างแน่เลย
ยังแต่ว่าเพิ่นปิดหีบ
อ๋อ
เพิ่นสิล้างหีบอ้อยเคมีเด้
ว่าหีบเป็นอะไรแบบหีบทางโรงงานน้ำตาลเพิ่นบ่โรงงานอ้อย
เอาจังซี่บัดนี้เข้ามาเทื่อหน้านี่คันอยากให้น้องๆเพิ่นกินน้ำนี่เดือแกะพันกันเลยยายกัน
โดย
อ่า
เลย แบบบางเรื่องคืออีตนน้องๆเพิ่นอยู่ทางนี้นี่แหละ
นั่นแหละ
อุ้ยอย่าพาวอะไร
เป็นแผนเลยแผนเลย เถอะเนาะฟังเสียง ทอดปลาทอดกุ้งพดว่าจวดอยู่ โดยเนาะสบายดีเด้อน้องไลเด้อ ถือว่าโดนเติบแล้วเนาะบ่ได้เห็นกับน้องไลเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยบ้าวลงได้พอเนาะบ่าวต้าลงมาออกน้องไล โอ้ บัดน้องเพิ่นชื่อหยังก็
ใส่
โอ้น้องไซ
โดย
น้องไซน้องไล แสดงว่าเจ้าเป็นอ้ายบ่ หรือว่าเราบ่เป็นอ้าย
เป็นอ้ายเพิ่นแหละ
อ๋อแต่ว่าคือกันเป๊ะเลยเป็นหุ่นห้อยนี่
เพิ่นขึ้นมาอยู่พี่เพราะว่าตื่นเช้าแล้วไปเฮ็ดเวียกนำกันแต่เช้าเด้
อ๋อ แต่ว่า ปีละลูกเลยบ่น้อง
โดย
ว่าหุ่นห้อยอย่างแบบเดียวกันเลยทรงผมไปนะ
โดย
โอ้ยเนาะบ่ได้ตัดทรงผมตีเมียคือเขาว่าบ่ <laughs> เนาะ
มีแต่เมียตีเลย
ได้ บ่ได้ตัดทรงผมตีเมียเนาะกำลังเป็นกระแสช่วงนึงนั่น ไปตึกป่าใช่บ่
โดย
น้องร่วมนี่
แม่นน้องไร่อ้อยเพิ่น
อ๋อ
บ่ได้ว่าหยังก็ไปตึก
อย่างไรมื้อนี้พักผ่อนมื้อนี้
โดย
มื้อนี้พักผ่อนก่อนพักผ่อนแต่ก็เอามาเท่าใดน้องไล่ไปใช้ไปขึ้นอ้อยเนาะป๊อดหัวแดดซับนี่ วันนี้อ้อยเบิดข้างแน่เลย
ยังแต่ว่าเพิ่นปิดหีบ
อ๋อ
เพิ่นสิล้างหีบอ้อยเคมีเด้
ว่าหีบเป็นอะไรแบบหีบทางโรงงานน้ำตาลเพิ่นบ่โรงงานอ้อย
โดย
โอ้แหละเสียอ้อยเขาไหม้บัดนี้
แม่นเพราะมันมีอ้อยสองแบบเด้อ้อยอินทรีย์กับอ้อยเคมี
อ๋อเนาะ โดยยังบ่ได้กินข้าวใช่เพิ่นก็ได้กำลังพากันเฮ็ดกินอยู่
ยังบ่ได้กินข้าวเช้า
โอ้
<laughs> ไปหาปลายังบ่ได้กินอยู่
เนาะ บ่ายโมงกันยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
โดย
โอ้ยโพดโพเอาให้น้องเพิ่นหาเฮ็ดกินก่อนซั่น เดี๋ยวไปหาทางน้องๆเพิ่นก่อน ดินแซวๆอยู่นั่นก็ได้เอาเนาะสบายดีน้อง โดยเอาให้เพิ่นพากันเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยยังเวลางอนแฮนี่
ยัง มาอาบน้ำเลย
หุ่มบังหอย เอาหาเฮ็ดกินหาน้ำก่อนเพราะว่า ยังบ่ได้กินแต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ปล่อยออกแล้วมื้อนี้เนาะ
โดยอะมันเป็นภาคตายลายเลย
แม่น้ำเพื่อนก็ป้อโทล่มเอาล่มเอาน้องเอ้ย
มันเป็นรอยนะมื้อเช้านี่ก็ตายตัวหนึ่งฝูหนึ่งมื้อเช้านี้
มัน กันนี่แกน้อยน้ำเพื่อนนะป้อโทไก่ตั้งเท่าไรสิบ เรียบร้อยเบิด
เป็นรอยล่มไปเลย
แม่นก็มันคือว่าอะไรเฮาขังลายมันก็บ่อันนี้เนาะมัน
โดยนั่นแหละ ให้มันวิทย์ยามหนาวเลย
จังน้อยหนาวเดือน3นี่แฮงบ่ได้เว้าพี่น้อง ฮะมื้อนี้ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยก็เข้ามา หาทั้งน้องชุดใจเพิ่นแล้วก็แวะมาหาน้องแต่ ตามเคยเนาะพี่น้องเนาะก็มากับ ทาง น้องแววตาเพิ่นมื้อนี้ก็ได้มาสองคนเนาะพี่น้อง ก็มาถาม ค่าสร้างที่ทำห้องน้ำ น้องชุดใจเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ เนาะ ค่าสร้างก็อยากหนักอยู่ FC เพิ่นก็เนาะบางคนเพิ่นก็โทรมาหาบ่าวต้าอยู่พี่น้องเอ้ย ลองถามทางเขาอ้ายเพิ่นมึงดูว่าซั่นเขาอ้ายเพิ่นก็คือเว้าน่ะเนาะ สร้างช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็เฮ็ดเฮือนผู้ใดก็ งานยังหลายอยู่พี่น้อง จังใดก็ กะทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แดดแดดเนาะพี่น้องแดดแท้แดดว่าเลยแนมไปไหนก็ มันจังใดแดดไฟกระปอมนี่ยิบยิบยิบอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ตาเป็นคนตาน้อยเนาะตาหิบเข้าหิบเข้าพี่น้อง วันนี้ก็ได้พบได้พ้อกับน้องไล่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหากลัง มาที่ตึกป่ายังบ่ได้กินข้าวเช้าเพิ่นว่าเนาะก็เลยยังบ่อยากถามน้องเพิ่นหยังหลายนะให้เพิ่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่ละเนาะเดี๋ยวสิมา ถามไทยเว้าลิ้นเว้าหัวกับน้องๆเพิ่น พี่ละ โธ่เนาะถือว่าบ่ายโมงยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ มื้อนี้ก็ซื้อ หมากส้มหรือหมากเกี้ยงพี่น้องเอ้ย มาต้อนเพิ่นพูด น้องแววตาก็ซื้อขนมบ่มาต้อน เอาคลิปนี้ก็สิถ่ายพร้อมกันโลดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยยั่วยังอิ่มอยู่บ่
ถือว่าอ้อยเพิ่นก็งามไวเลยมานี่งามเขียวคืออยู่
เอาเก็บไว้อยี่ถุงยางดีละเออ
พากันเว้าหยังเด้แซวๆอยู่เนาะ อยากนำเด้ โดยเนาะสบายดีเด้อ
แยกขนมกัน
โอ
เอามาตา
ขนมได้บ่
้ห่วงขนมเอาไผสิเอาหมากไม้นี่เอา เนาะ
ต้องให้น้องนิด
โดนี่โดยเอา
เอสอีกได้แล้วอีกได้นี่เอส
เช็ดว่าดีไอ้ฉันปั่นเอื้อยห่อนึงเอาเอื้อยกับปั่นหมากไม้พร้อมเอา
บ่อย่าพาปันนี่นะเพิ่นบีลิ้นนะตุ๊กเอ้ย
เนาะ
เปลี่ยนกันแหละปันกัน
จากใดก็ได้กินน้ำกันคือเก่าแหละ
เอาอีกได้อีกแล้ว
มามามาสิแบ่งให้ แบ่งคอยนะ
น้อง นี่หนีบ
ให้เพิ่นจักหมากหนึ่งก่อน
เจ้าอันนะ เจ้าอยู่กลาง
ไอ้บาต้ากำลังจะกินข้าวจี้ว่ะ
นะ เอาแม่น้องยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงทั้งข้าวเช้าเลย
เช้า
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้าแบบนี้
โลละ 40 โดยไปหากินแต่เช้า
พากันมาที่ตึกป่าเลยบ่
แม่น
หวยตกใจเบิดเนาะเนาะเดี๋ยวรถลบ ตึกป่าก็ได้อยู่บ่
สบายดีเด้อ
โอ้เนาะสบายดี
มากับวาตาสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายาม
แมน
เมื่อนั้นให้อยากกินขนมเพิ่นมื้อนั้น
กะ โดยเนาะให้กินขนมฮะเนาะสบายดีน้องแววตา
โอ้เนาะ สบายดี
โดยเนาะสบายดี
เอาคือให้อีกแล้วนะ
เนาะ
เอา เดนี่
บ่ต้องให้เพิ่นหลายเยอะเพิ่นสิบีบลิ้นเนาะ
เอาไว้ให้ป้าปากินนำ
อันนี้ได้สะบ่ปานเอื้อยบ่สะ
เฮ้อ
เฮ้อบ่ให้
อ๋อบ่ปานได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นยังอิ่มอยู่บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อิ่มเพิ่นแก่แล้ว
โอ้
ใช้ของมิกนะ
เอื้อยเอาไว้เด้อนี่เด้อเอื้อยเอาไว้ได้บ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นสิให้เอาเลยเนาะข่อย
ว่า
เพิ่นมักกินขนมอันนี้นะ
แม่นอันนี้แบบว่าบ่แล้วก็ยังบ่ใหญ่ซำเพิ่นผู้นั้นเด้ซุเพิ่นผู้นั้นตะกี้ก็คือกันนั่นแหละ
แม่นบ่
โอ้ยลิ้นขี้ดินขี้ฝุ่นเก่งสังเนาะหัวแดงพิงพิงเด้อ
แกะ เอาตัวนี้ละ
คือพี่กุ้งก้อยน้อยบ่
แกะออกบ่ได้
ได้ฉายาผีกองก้อยว่าตาว่า
อันนี้มันออกบ่ได้
<laughs>
หั่น
มายังอยากได้เจี้ยบัดนี้
อย่าได้เจี้ยมัน
ว้ายเนาะเอาผู้ใดมีความสามารถแก้เอาเด้อท่าน
เพิ่นให้เอาใจยากเพิ่นได้ให้ในยั่วบ่เซาแล้ว
อันนี้ได้ <laughs> น้องตุ๊กน้องติ๊กพากันเฮ็ดหยังมื้อนี้เอาถามก่อน
ฮะ
หืม
นี่น่ะ เขาล่างขวาย
ล้างถ้วย เจ้าหนึ่งข้าว
แม่นบ่แม่นไปลิ้นลีนบ่ข้อยเห็นในมือเจ้านี่ดำนี่ คือลีน
<laughs> แม่นมันน้องติ๊กพี่หนึ่งข้าว เอามีทานติดแขนเด้
เพิ่นน่ะเอาเป่าไพ่ เป่าไพ่
เพิ่นเป็นผู้ดังไฟ
เลย
ผู้นั้นเป็นผู้ข้างหดเข้าโอ้แบ่งหน้าที่กันคักขนาดพี่น้องเอ้ย
เลย ห้าสอง
<laughs> ซักเครื่องได้บ่ซักบ่มื้อนี้
สัก แถบเบิร์ด
แผบเบิดยังบ่ได้ซื้ออยู่แผบน่ะ
ซื้อแล้วซื้อเบิดสองห่อแล้ว
ว้ายเนาะแต่เบิดอีกแล้ว
เอาให้เอื้อยนำ
ซักเครื่องเก่งขนาดเนาะ
โอ้
เป็นได้แซ่บบ่หมากอันเกี้ยงนี่เป็นจังไดรสชาติ
พี่น้องเอ้ยก็
หวาน
หวานอยู่บ่
อ๋อหวาน
ซื้อใช้
แต่ว่าเท่าที่บ่ต้าอันเคยซื้อที่ผ่านมานี่มาเกี้ยงนี่
มันเกี้ยงแห้ง
หมากนะตัวหน่วยแดงๆงามๆนะบ่สู้มันหมอนว่านี่เด้มีอันว่า
แบบดำๆ
มีมิดดำๆน้ำพร้อมนี่ หวานกว่า
มื้อเช้านี้อันสาวแววซื้อไผน้องสุใจคือสิบ่ซ้ำเทียบซ้ำตัวนี้ซะเนาะ
แม่นเพราะว่าเท่าที่เคยกินนะแต่ว่าราคานะตัวนั้นแพง
แม่น
แพงเด้
รสชาติบ่สู้อันดำๆเป็นซี่ติ
แม่นมันดำมันก็ดำในข้างนอกมันซื่อเนาะข้างในมันบัดแน่นดีแท้นะ
แนวเพิ่นอันนี้อยู่แล้วนะ
ก็ คือว่าอันแหละจังใดก็ สู้ๆเนาะมันแดดทางน้องไลเพิ่นก็ได้บ่ได้ไปเวียก
อ๋อมื้อนี้เพิ่นบ่ไปเวียก
เพิ่นว่าปิดหีบมาอ้อยแล้วจ้ะ
เออ
บัดนี้เบิดเวียกเฮ็ดบ่บัดเรือยัง
อีกประมาณ 3 มื้อมันก็เปิดเลย
นี่อยู่บ่ โอ
อ๋อนึก้ว่าเพิ่นปิดเลยซะดอก
ยังบ่เข้าใจคำว่าหีบอยู่เลยน้องเอ้ยคือว่าหีบนี่แบบใดเพิ่นใช้อ้อยไว้บ่
น้องงานกับโรงงานนั่นแหละ
แบบว่ายันว่าแบบอ้อยชุดนี้เพิ่นเฮ็ดหีบใหญ่ๆไว้นะบ่แม่น
ล้างของงาน
แบบปิดโรงงานแต่ก่อนแบบล้างอ้อยตัว
ล้างโรงงาน
อ๋อ
ว่าไงอ้อยมันมีเคมีอินทรีย์นะนี่นะ
ทางนั้นก็ปิ้นหน้ามาบ่หมออันแซงชื่อจังใดแล
ซิมิก
ชื่อน้องมิก
เออน้องมิกน้อยๆนี่
มิกเซอร์น้ำ
เมาขนมอย่างเดียว
มาซีมให้เพิ่นเบิ่งอยู่หา
ยัง โดนัทบ่นี่โดนัทบ่ฮะ
แซ่บบ่
โล
โอ้โห
นัทโคแต่
เด็กน้อยมักให้ได้โดนัทนี่แต่ก็
หน้าเพิ่นมุมแทบไปดินหยังเด้เนาะ
เพิ่นหานอน
อยู่หัวทรงผมเพิ่นตอนแรกนะ
จะคือไฟฟ้าช็อต จะคือไฟฟ้าช็อตนี่โว้ย
ผมเพิ่นน่ะต้องมัดเอาซองขาวแนวนี้มันจังได้ มัดงุบแนวนี้เลยเพิ่นเข่งนำหัว
ผมชี้ไป นี่แหละ
อันนี้บ่ได้เอาไปนำ เพราะว่ามีคนตายอันนั้นเด้
คือ
ตัวเพิ่นงานอยู่นั่นนะ
เป็นจังได๋ แบบว่าคืองานนำหนทางรถน้องน่ะ เฮือนเพิ่นอยู่หั่นบ่ หรือแบบใด
รถเพิ่น โอ้ เพิ่นตายมีแฮง
โอ้ เพิ่นเสียอยู่หั่น
บ่ เพิ่นเสียอยู่ทางพี้ อยู่หว่างป้อมนั่นเด้ บ่าวต้า ป้อมห้างนั่นเด้ อยู่นี่นะ อยู่คอยตัวนี้
โดย โดยเนาะ
รถเพิ่นตำ รถตำเพิ่นอยู่นั้น
อ๋อ
อ๋อ แล้วคือไปงานอยู่พุ่นซั่น คือว่าผีปราสาทพุ่นบ่
ผีปราสาทก็ทางเขาทางนั้น หรือแบบเขาบ่ให้เอาเข้าบ้านเด้ คน
โอ้ ตาย
แต่แล้วเพิ่นมันงานหยังวะ เห็นแต่หนทางเนาะ
แม่น แม่น
เออ
ตายเมื่อคืนนี้เพิ่น
โดย โดย
คนในบ้านนี่บ่
คนอยู่แก่งแฮ
อ๋อ
เพิ่นว่าสิไปเมืองไชยบุรี ได้ยินเขาเว้า
ดูถืกชนก่อน เกิดอุบัติเหตุก่อนเนาะพี่น้อง
บ่าวต้าปวดแขนบ่
โอ้ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ ทรงแซ่บเนาะ มือคุยเลิศพี่น้องเอ้ย
กัดกินโลดแหละลูกนี่ จับเลยกัด
กัดโลดละว่า จะเป็นเบิดแนวหวานบ่ได้ค่ะ
โอ้
โอ้ ตะ
มือเนาะ
นี่แบ่งข่อยไหม
เอาอะไรกัน
มัดไว้ มัด
สามีเพิ่นอยากไปรับมาขายอยู่ได้ ชวนบ่าวต้าไปขายตลาดนัดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอยากชวนบ่าวต้าไปขายตลาดนัด บ่าวต้าก็ เออ นะ จังใดท้องปุ้งลึงลิงอยู่ แต่ว่าบ่ขัดนะ อยากไปไส คะแนนอยากไปหาเงินนี่จะพาไปโลดเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิชวนไปตลาดนัดท่าเวิงเด้
อ๋อ ตลาดนัดอยู่
เพิ่นว่าอยู่ทางบ้านอันโนนสว่างบ่ จักมื้อใดละ ได้ยินเพิ่นว่าเตรียมเด้อว่าซั่น
อันนี้เพิ่นมีเจ้าแล้วบ่สิไปอันฮับนะ
นำตลาดนั่นแหละ แล้วก็กับเพิ่นเฮ็ดขนมเองเพิ่นบ่ ขนมเพิ่นทอดแทดอยู่ เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะ นี่ก็สาวมีนามาจังใดมาหลิ้นนำบ่ เฮ็ดส่งรูปมาอ้างอยู่ ว่า คือน้องตุ๊กน้องติ๊กคือกันเด้อ มีแต่ว่านี่แหละ อาบน้ำ มัดผม หวีผม เกลี้ยงไกว FC เพิ่นน่ะ แม่เพิ่นเบิ่งอยู่ เพิ่นโทรมาหาบ่าวต้าอยู่ เพิ่นว่าจักมื้อสิให้บ่าวต้าเข้าไปอีกเด้อ ซั่น จักเพิ่นมีเวียกหยังแหละเนาะ จักว่าสิมีข่าวดีอยู่บ่จักแหละ
ดีใจนำได้บัดนี้
เพิ่นว่าสิ้นเดือนก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่สิบอกให้ลูกเข้าไปอีกว่าซั่น
เฮ็ดหน้าตาอันเกลี้ยงไกวว่าติ มีผมว่า
ผมนี่ ผมน้องติ๊กนี่ น้องว่าตัดออกแล้วให้มันยาวใหม่คือสิงามได๋
เว้าแล้วก็ซุมน้องบ่ได้ย้อมบ่ เป็นอันนี้บ่ พอเห็นหัวแดงแต่ใดมา
แม่ก็คือกันนะ แม่ก็ใหญ่มากก็หัวเพิ่นก็แดงเลย ได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟัง นี่คือแบบนี้แหละ นี่
มันบ่แม่นว่าซาดแดงเลย ว่ามันออกสีทองเนาะ
มันออกสีทอง บ่แม่นแดง
คือผมน้องแตได้ย้อมบ่คะ
ย้อม
อ๋อ แต่ว่านี่บ่ได้ย้อมเนาะ
โดย เพราะว่าแม่ผมน้องนี่ย้อมสีดำแล้วบัดคือดำเบิดกระโตเลยแหละ คือเห็นแต่ตากับแข้วนี่แหละ เลยเอาเคยย้อมสีทองนี่
อ๋อ
บางคนก็มักสีทอง
แต่ว่าบ่อันทุกคนนี่ผมผู้นี้ได้นี่
อยากดำกว่าเนาะอยากดำกว่า
เด้
ได้ผมพอง
ได้หาบัตรผู้น้อยนี่มากันแดงแดงทองโลดนี่เห็นบ่
แม่ปลายแดงโลดจะเป็นหยัง
บ่ โอ้
ลืมเบิ่งบ่ได้
เป็นยักษ์แล้วบัดนี้
ใช่บ่ลูกเอาเป้าเป้าให้
นะ คอยจะกิน
เอื้อยเอื้อยเอื้อยเพิ่นว่าน้องน้องเฮาเคยบอกเลขได้เพิ่นว่าเนาะ
เคยบอกมานั่นกะบ่ได้ซื้อซ้ำหักออกอีหลี
เพิ่นมาเพิ่นเห็นบ่าวต้ามาบ่าวต้าเคยเว้าหยอกเรื่องเลขเด้
เลขเอาหยังมิ
บอกอยู่เลขออกยัง
เลขเอาหยัง มีก็บอกว่าเลขเงิน
ผู้เอื้อยต้องอดไปก่อนเนาะเหลือต้องกินก่อน
คือน้องเพิ่นนี่แบบว่าน้องๆเพิ่นนี่ยังดีได้มีความอดทนนะ
แม่น
แบบว่าปล่อยให้น้องนี่แล้วก็กินน้ำลังแล้วก็บ่ญาติบ่วน
แม่น
แต่ว่าปีที่แล้วนี่ผู้เสือเหลืองนี่ยังอยากญาติอยู่ผู้เสือเหลืองอ๋อแบบว่าปีหน้านี่ก็กว่านี้แหละ
กัดกินแล้วเลยลูก
เพราะว่าเบิ่งซุเพิ่นนี่ก็บ่ให้บ่ว่ากันแน่เนาะมีแต่ปล่อยให้น้องกินแล้วก็แบบ
ตามใจ
ได้กินก็น้องให้กินจังได้กินสินะ
บ่จังซั่นก็ให้ก็เว้นกรรมอีกเนาะ
เว้นกรรมอีกแล้วบ่คำให้กันเนาะ
น้องแต่นี่เก่งยังว่าจะเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อเนาะให้กับน้องพี่น้องก็ดูแลทั้งครอบครัวเลย
แซ่บบ่อีล่ะแซ่บบ่
<laughs>
ยกโป้อยู่ยกโป้เป็นบ่
ยุกโป้ดู
มามา
ขนมนะยุกโป้ก่อน
ปะ
ยุกโป้พุ่นน่ะบ่ตานี่นะยุกโป้พุ่นน่ะ
อยู่โป้เป็นจังซี่ฮะ
นี่นี่ยุกโป้พุ่นน่ะ
ตาม
แซ่บ
ตามแล้วกะเอานิ้วนิ้วนี้โอ้ย
นิ้วจังซั่นซะ
ยุกดู
โป้บ่เป็นเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นซะ
เอาขึ้น
นี่นี่ยุกโป้พุ่นน่ะ
แซ่บที่หนึ่งเลย
ว่าเพิ่นคือเห็นคือเด็กน้อยอยู่บ้านนั่นแหละมาหลินเลยแบบเขาเฮ็ดใช้นิ้วกายเพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดอันนี้แหละใช่เขานะเขาก็หัวเลยเขามักหยอกเพิ่นนะหยอกแล้วเพิ่นบ่ให้
แต่ก็มีหลายคนเนาะเพิ่นก็เสียดายแต่ว่าเขาน้องๆเพิ่นบ่ได้เรียน
แต่
อยากส่งเรียนอยากส่งเรียนแต่ว่ามันลำบากเนาะ
มันลำบากมากอะคือน้อง
มันลำบากในการไปบ่
ไปหาเงินนี่บ่มีไผผู้เอาเนาะผู้น้อยนี้
เอาไปน้ำกะ
ขนาดตัวน้องเองก็ยังบ่เป็นตัวหนังสือออกมาเอาสองคนนี่แหละผู้เพิ่นก็หัวไหล่หัวได้บัดนี้ บัดนี้น้อยจ้ะ
FC เพิ่นยังว่าอยู่โอ้น้องๆเพิ่นเรียนแล้วบัดได้ออกบ่ตาเอ้ยว่าซั่นเสียดาย
เพราะว่ามีภาระเอาแล้วกันเนาะ
แม่น
มีภาระหลายขนาดทับอิดน้องก็ยังว่าอยากเฮียนว่ากับแม่แม่เอ้ยว่าลูกอยากเฮียนเด้ว่ะโอ้ยลูกเอ้ยว่าเฮียนจังได๋ว่าเฮาก็ลำบากว่ะแล้วก็น้องก็ออกซ้ำน้องตุ๊กนี่แหละออกมาเอาสองคน
แต่คือน้องแต่นี้บ่ยังบ่ได้ทันเนาะน้องป.3บ่เจ้า
ห้อง ป.2
ห้อง ป.2
ห้อง ป.2 ก็บ่เป็นซ้ำบัดนี้
แต่ว่าถ้า
จังออกมากะคือแบบคือแม่ไปหาเงินผัดบ่มีไผผู้เอาน้องหั้นนะ
โดย
เอาน้องติ๊กนี่ตั้งแต่แม่ออกไพ่แล้วแม่ก็ป้าให้เลย ป้อนข้าวเองอันนั้นแหละจักหน่อยว่าน้องตายหน่อยเขาว่าขาน้องแล้ว
<laughs>
ยังน้อยๆเออเนาะ
นี่แหละจังว่าเก่งเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ แต่ว่าเนาะผู้ใดที่ว่าเขามาติดตามรับชมนำหลังนี่ถ้าอยากเห็นแบบว่า อดีตหรือว่าคลิปเก่าๆของน้องแต่เพิ่นว่าน่าสงสารทำใดนี่ย้อนเบิ่งได้เนาะในคลิปไอ้เตียงเนาะ
แม่น
คลิปไอ้เตียงนี่แป๊วถือว่าตอนนั้นนี่โหดโหดแฮงอะไรได้
ตอนนั้นน้องบ่ได้อยู่ ว่าไงคือแม่คิดในใจคือแม่ไล่เฮาหนีได้บ่
ตอนนั้นเนาะตอนนั้น
แม่นเฮายังบ่มีเฮือนเบิ่
แต่ว่าเป็นยังไงตอนนี้
เฮาก็คิดรูปแบบเฮาก็ฮู้นำหลังอะนะคือแม่ไล่เฮาหนีนี่แหละเพราะว่าเฮาก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเด้ย่านสงสัยย่านเพิ่นอายย่านน้องนี่อายหมู่ว่าจ้ะ
ได้ให้ไปอยู่น้ำคนได้เนาะตอนนั้นเนาะ
ไล่ ไปอยู่น้ำอา
ตอนนั้นเจ้าไปอยู่บ้านไหนตอนที่ว่าอยู่ก็ต๊อบน้อยๆฝนตกห่ำเอาบ่เตียงเข้ามา
อันนั้น อยู่ที่แคมป์ของ
โอ้ลงไปอยู่พุทธ
แม่นลงไป
ถือว่าฝนตกนี่แบบลูกนี่น้อยนี่เนาะซุ่มมานี่แหละนี่ยังเขาน้องๆเพิ่นนี่แหละให้กูพิมพ์ก้อยมาอยู่
แม่เล่าบ่ตามื้อนั้นก็เข้าไปเบิ่งผัดใส่สายสะเบ้า ใส่สายสะเบ้าผัดเห็นคลิปแม่ตัวเองผัดไห้น้ำตาคุรูปแบบเฮาคิด
แบบว่าน้องทั้งน้องเตก็เคยแบบเบิ่งบ่คลิปตัวเองแบบเคยแบบตั้งแต่เขามาถ่ายครั้งแรกหั้นนะ
บ่กล้าเบิ่งอายตัวเอง
แบบไม่ใช่มาเบิ่งแล้วแบบให้เห็นตัวเองอะนะ
โอ้ตอนนั้นนี่นักได้นักหน่วงได้แต่เนาะ
แบบคือว่ากูก็แบบบริอันแบบทุกอย่างแห้งน้อยแค่นี้นะคือในใจเบิ่งตัวเอง
นี่แหละจังว่าบัดนี้ป๊
ตอนเบาเตียงมาถ่ายกะเพิ่นได้เฮือนแล้วทางแม่กะเอาให้น้อง
โดยถือว่าบัดนี้นะถือว่านี่แหละแนวใดมันสิได้สิมีแนวใดมันสิสะอาดสะอ้างในเฮือนในชานก็ปกปักรักษาเอาเนาะเมียนมัดเก็บกวาด
ช่วยเหลือซำนี้แล้ว
แม่นถือว่าต่างกันหลายนะกับตอนนั้นนะต่างกันหลาย
แบบว่าเขาได้ชีวิตใหม่เลยนะ
แม่นใน
แต่ว่าเฮาตายแล้วเกิดใหม่
เพราะว่าโหเนาะตะกี้ช้างนอนกระตูบนอนเฮือนฝนตกมาก็แทบสิบ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอนพุ่นแหละนะ
นอนกวามผ้าห่มเอาตอนนั้น
น้องๆเพิ่นก็จนใหญ่เลยนี่น้องๆเพิ่นก็จนใหญ่แล้วบัดนี้ตะกี้น้องๆเพิ่นก็นี่แหละนี่ซ้ำน้องมิกนี่แหละหัวแดงพุ่งพิงอยู่ยังมีแต่ลิ้นเก็บกระโปงกระป๋องขาวเต็มอยู่
ไอ้น้อยน้อยเขาบอกหูแก
บัดนี้ฮู้แล้วบ่
มีก็ขอเงินนำเบาเตียงแหละไปลิ้นบุญว่ะเคยเบิ่งนี่ดอกคลิปเพิ่นน่ะ
มีแต่เงินแหละเพราะว่า
ขอเงินในกว่าว่าสิไปลิ้นบุญเพิ่นน่ะ
เก็บพัน
แบ้
5,000
อยากได้ผู้ห้าผู้สิบแหละไปแบ่มาบ่ไปไล่
พี่อ้ายก็ได้
แบ่เข้าสวนเพิ่น อะไรก็ได้ นี่แหละ คนเฮามันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าอ้อย
ฮอดบ้านฮอดคราวไผมัน
ก็คือในช่วงตอนที่แบบว่าอยู่ในกระต๊อบน้อยๆที่คือบ่าวตาว่าเพิ่นยังบ่มีคนเข้าไปถ่ายตอนแรกนี่แบบคิดว่า ชีวิตนี้แบบสิบ่ได้แบบอยู่แบบนี้เนาะ
แต่กี้คิดว่าเฮาสิมีดินคือหมู่บ่เฮาสิมีเรือนคือหมู่บ่แนวนี้หั้นนะ แล้วแบบเฮาได้อันนี้แล้วเฮาดีใจ
ในความรู้สึกตอนที่ว่าเพิ่นมาช่วยครั้งแรกในชีวิตแบบ น้ำตาเฮาไหลเลยบ่
ก็เคยเห็นคลิปเบิ่งคลิปแม่ให้สามมื้อก็อยาก มาหาแม่ บางคนก็ว่า อีแต่แม่ได้แม่มีแหละมาเนาะ ในใจเฮาก็อยากอยู่นำแม่เฮาเฮาก็อยากเลี้ยงแม่เฮาหักเฮ็ดจั่งใดแม่ให้ไปเฮาก็ต้องไป
อ๋อตอนนั้นแม่ให้ไป คือ แบบว่า ตอนนั้นนี่แบบว่าน้องลงไปอยู่นะเพิ่นเอ้ยน้องผู้เพิ่นอยู่แคมป์วังคองนะเพิ่นก็ฮั่งมีดีได้อยู่บ่
เพิ่นก็มี
อ๋อมีอยู่เนาะ
เคยเห็นอยู่เบาต้าอีน้องขายเครื่องในซีโนเบาต้าเขาไปซื้อน้ำในห้างนั่นเด้ น้องเลยขายให้น้องก็สังเกตบ่เหิงเลยคือเคยเห็นแล้วเด้ว่าเห็นเบาต้าวิทย์
อันนี้หาดบ่ทางบ่รู้จักได
คือเคยเห็นแล้วว่าเอ้าว่ะ คิดไปคิดมาเบาแม่นบ่เบามาซื้อน้ำนำมื้อนั้นนะ
อ๋อ
เจ้าขายอยู่บ่อนใดซั่นบาง
อยู่วังแคมตลาดเก่าโห
อ๋อ
แถวแคม
อยู่ห้านใหญ่ๆอันเด้เบาต้าห้านวังเพิ่นขายน้ำนำนะ
แคมตลาด
เพิ่นขายน้ำแข็งนำดอก
แถวตลาดแลงเนาะ
แม่นขึ้นทางตลาดแลงไปต้นสิฮอดวังสามแยกหั้นแหละ
อ๋อ อื
ขายอยู่นั่นก็ได้7
ม
เดือน7 เดือนแล้วเจ้า ลูกน้องเก่าเพิ่นมาแหละ
โอ
ก็เลยลาออกเลยแบบ
้
น้องลูกเพิ่นเองก็รู้แบบลูกเพิ่นก็รู้แบบเป็นคนเว้าเป็นหั้นนะเป็นคนแย่ลูกก็เลยลาออกว่ะอยากเมือ เมือแล้วก็เมือยังบ่เมือยังบ่ได้นอนซ้ำแม่เอาเงินให้ส่งไปพุ่นว่าทางพุ่นเขาบ่มีคนดำนา
อืม
ก็เลยเมือ
ก็คือน้องแต่เพิ่นก็เคยไปดำนาพร้อมเลยเนาะทั้งนาบ่อเตียงเจ้าเคยไปบ่
ไป
ไป
เพราะว่าเห็นทางบ่อเตียงเอาไปนี่คือเว้าแต่ตะกี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้นี่ถือว่า ผ่านมาเนาะก็มีเฮือนมีซานแล้วเพราะ FC เพิ่นผู้ที่เข้ามาเบิ่งนำหลังเพิ่นบ่ทันฮู้ก็มีได้ว่าเป็นจังไดครอบครัวนี้ที่ไปที่มาเป็นแบบใดคือว่ามีเฮือนก่อเฮือนงามอยู่คือเข้าไป ดุไปถ่ายไปช่อยสินะแต่เข้ามานี่ก็บ่ได้เข้ามาช่อยดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตะกี้ครับ
มาเยี่ยมมายามเนาะ
ถือว่า แม่เข้ามาแล้วก็มาทางนี้ก็เป็นแวะหั้นนะ
นี่ก็เห็นน้องเพิ่นให้อยากกินขนมมื้อนะ ว่าจังใดก็บ่เซา
แม่นแม่น
เหลือใจที่บ่ซื้อขนมมาให้ <laughs> ฮู้ว่าเบาต้ามากับเบาจิตบ่แล้วเพิ่นเห็นมักสลีแล้วเพิ่นอยากมักสลี
ให้บ่ได้ขนมมาต้อนนะ แม่นแม่นนั่นก็ให้อยากกินมักชลีนั่นก็ได้ คือว่าแหละเอาได้เงินมาบัดโฮมไว้ซื้อข้าวซื้อหยังแล้วก็เล็กๆน้อยๆซื้ออยู่ซื้อกินก็มันก็ ก็บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
จำไว้
เอาไปเอามาตอนชีเบิร์ดทางนาง
ว่าแล้วก็ทางงานน้องนาน่ะยังบ่ได้ผูกแขนบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาข่าวนำเจ้าบัดยามมื้อเพิ่นผูกแขน
ยัง
โอ้แสดงว่ายังเนาะ
นั่นแหละว่าหยอกเพิ่น
วิทย์วันศิลป์
บ่ว่าเจ้ากับเฮาน่ะไผผูกแขนก่อนกันว่ะโอ้ยเพิ่นว่า จักแหละแต่เอ้ยว่าเอ้ามื้อใดผูกอย่าลืมเฮาเด้อว่าให้ไปล้างถ้วยซอยดอกเออเพิ่นว่า
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาบอกทางน้องแต่ว่าซั่นให้โทรบอกเด้อเพิ่นน่ะเนาะ
ยัง
มื้อนั้นแสดงว่ายังอยู่
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
แรกเพิ่นว่าวิทย์วันศิลป์เนาะ
แต่ก็วิทย์มา
แล้วสงสัยเพิ่นบ่ทันบ่จักเพิ่นก็
คือการที่ผูกโคผูกแขนก็แม่นอยู่ว่าเฮ็ดน้อยๆแต่ว่าก็ พี่น้องโน่นนี่แล้วก็มันก็แนวอยู่แนวกินเนาะมันก็ต้องมีแน่สินะ
น้องก็แม่นว่ายังบ่ได้ก็มีหมู20 โลเท่านี้นะ กับว่าไงกับมีว่าไงมีเงิน4 ล้านเลยน้องสิผูก
เงิน4 ล้านกับหมู20 โลแล้วก็แม่นผูกแล้วก็จบเนาะ
ตายเอาจังซี่บัดนี้เข้ามาเถอะหนานี่คันอยากให้น้องๆเพิ่นกินน้ำนี่เดือแกะพันกันเลยยายกันเลย แบบบางเรื่องขึ้นอีตนน้องๆเพิ่นอยู่ทางนี้นี่แหละ
นั่นแหละน่ะเก็บให้เพิ่นนั่นเว้ยทางหลัง
เบิ่งเดี๋ยว
บ่
เดี๋ยวเพิ่นเด้อหรืออยากเพิ่นให้บ่
บ่เนาะบ่เผาบ่เผาก็อย่า
ปันเอ้ยกินบ่ลูก
ยังได้ยังได้
อยู่ในข่อยมีขนมได้ข่อยซื้อขนมมา
ผู้นั่นนี่ผู้ใหญ่นะแบบอยากอะไรก็อด
อีตนผู้เสื้อผ้านี่
ลางเทื่อก็บอกได้ เจ้าน่ะใหญ่เจ้าจะกินเด้อบอกเอ้ยสองคนน่ะเจ้าจะกิน ให้เฮาน้อยเฮากิน
มีผู้เสือเหลืองเนี่ยว่าจะยังไวอยู่ผู้นี้แป๊บแป๊บแป๊บ
ย่างสิเบิดแหละ
เพิ่นทำแบบทันตกมือแล้วเอาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลิงได้นะ ตรงมือลิง
ตัวตึง
ตัวตึง
ตัวตึงเนาะพี่น้องเนาะ
คำพูนี่นะเพื่อจะได้กินด้ำหมูดอกคนนี้นะ
แม่งุ้ยง่ายอยู่พุ่นน่ะเพิ่น
หนึ่งเข่าได้ผู้นี้
หนึ่งเข่ายังชักเครื่องชักของว่าโอเคเรียบร้อย
บางมื้อก็แบบจักไดมื้อนั้น สงสัยเพิ่นหนึ่งเข่าบ่สุกบ่ เอ้ยว่าตุกว่าหนึ่งเข่าบ่สุกได้นี่ แม่นสิว่าเอ้ยแต่ว่าเฮาคือว่ามันสุกแล้วเพิ่นว่า เฮ็ดเป็นข้าวเย็นอีกแล้วแบบนึงมาข้าวมันก็แข็งแน่นะเฮานึ่งกะว่าให้มันเย็นอีกเฮาต้องไปนึ่งอีก มันจังกินได้มันแข็ง
เอาเงิน
เนาะ
โอ้ยอย่าพาอะไร
มีแผนเลยมีแผนเลย ไอ้เนาะเนาะ มันต้องอย่างชั้นไหนมันต้องอย่างนั้นเลย
มีแผน
มันต้องใช้สูตรนี้ต้องใช้สูตรน้องติ๊กคนนี้จะได้กินน้ำหัน ใช้สูตรน้องตุ๊กนี่บ่ไว้ข้องแห้งนั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวเนาะ
เพิ่นก็หัวได้เพิ่นบ่ให้ได้
เบิ่งเบิ่งอ่ะน้องแววตาเนาะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยว โอ้ยเนาะ
เนาะใส่สูตรแบบนี้เลยอย่างไว้
มื้อน่ะเบาต้าเบาสีมาเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้
เอา
มื้อว่าน้องว่าเช็ดวันเกิดแล้วว่า เงินเพิ่นฝากมาน่ะ700,000ก็เลยว่าไปซื้อหมูกระทะให้เพิ่นกิน เงินกายน่ะซื้อข้าว อันนี้บัดเบาซีนะให้น้องตุ๊กกับน้องติ๊กนะผู้ละ20,000เพิ่นแล้วบ่ได้เพิ่นขอเอามิกได้ซะวะ
เรียบร้อย
เพิ่นก็เอาให้ซะเบาซีนะ5,000ถามเราได้เดี๋ยวนี้นะคือไปซื้อหมูอยู่ตลาดคือกัน ขอหมักน้อยดีกว่า
เอาโทษ ได้หมักน้อยอีก
อันนั้นแล้วเพิ่นว่าโอ้ย
มีหมักเว้าอะไรเนาะเป็นเว้าเป็นโคได้ก็มีแต่คือบ่ต้าเว้าไหนก็ได้ยินแม่เพิ่นก็ทักมาอยู่ก็บ่แม่นเพิ่นเคยแท็กนำบ่นำมันน้องแต่อยู่บ่หรือว่าจังใดเพิ่นว่า เดี๋ยวสิ้นเดือนแม่สิให้ลูกเขาไปเด้อเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้ดอกว่าสิมีอิหยังนะ
แม่ยังแม่ปทุมทองบ่
บ่ต้าก็ จังได๋บ่ได้ถามชื่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า
ทำแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้
ลงแรงเลยได้บ่
แม่นๆคือสิได้กลับบ้านกลับช่องกลับป้าก่อนน้องไล่ที่อยู่อยู่บ่แม่นน้องกันนะน้องนาน่ะ
คือเพิ่นอยู่อยู่ที่บ่อยู่ก็มีเมียเพิ่นเลย
เห็นแล้วถือไม้ถือบากกระแตะอยู่
สงสัยเฮ็ดเถียงบ่จักเนาะ ว่าแล้วก็บ่ได้แล่นขึ้นไปช่องเบิ่งเพิ่นก่อนซะเนาะ
ตาได้ลูกน้อยมื้อใดโทรมาแน่เด้อ
โดย
สิเบิ่งว่าสิคือไผ
รุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยคือผู้ใดเนาะ
เอาไปเอ็กโกงเด้จ้ะ
เพิ่นก็ว่าผู้หญิงแต่ว่า ตัวหน้าตาโอ้ยน้องบ่ทันได้จักคือผู้ใดดอกอยู่ในท้องพุ่น
นั่นแหละ
เอาพากันกินแล้วก็จังได๋ทั้งนั้นเฮ็ดกินสุกแล้วบ่เนาะ ยังบ่กินของข้าว
พากันไปหาปลามื้อนี้ไปงมปลานะทราบว่าไปลิ้นขี้ตมคือ
โดย
ว่าไงคือควายแม่ขี้ตมมีแหละไปเก็บปลาซิวเลยเก็บปลาซิวกับเก็บกุ้ง
มันน้ำบ่ได้หลายไปโทษบ่
บ่ไปซะเอา
ซะเอาเพิ่นนะ ห่วงแล้วบัดเอาสิให้แล้วบัดเอาพากันสบายดีก่อน
โดยสบายดี
สบายดีพูดปุ้ยเนาะเฮ็ดเลยน้องตุ๊กใช้แผนเลยใช้แผนเลย
ใส่เพื่อน กิน
ใส่แฟน
นี่มาใส่แผนน้ำ
เออ
ใส่แผนน้ำอ้าวจะจับไป
ดูนะบ่ได้ใช้แผนเลยคนนี้เรียบร้อย เก่ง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 
แผนนะกัด
พี่น้องเนาะจะกลับก่อนจังได๋ทางนี้ก็แย่งไก่ตีอยู่ เป็นจังได๋น้องเอาไปลองอยู่บ่
ลองอยู่
ลองอยู่ อาบน้ำให้มัน พอแรกก็ เห็นเขาเจ้าเลี้ยงไก่ตีขายก็ได้เงินได้พี่น้องเนาะ โตโอ้ยน้ำบ้านบ่ตาน่ะเดี๋ยวนี้เนาะ เพิ่นจนย่าไปถ่ายคลิปแล้วตะกี้เพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกัน แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นหันมาเลี้ยงไก่ตีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาไปตีเองนะ เพิ่นมีแต่แบบว่าจังได๋เลี้ยงพ่อพันธุ์แล้วก็ขายลูกสินะ ได้เรื่องคือกันนั่นก็ได้ เอาสู้ๆแล้วน้องเด้อไปพากันหากินข้าวเนาะโดยสบายดี โดย ข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยอดข้าว แต่ว่าจะเป็น จนบ่ายโมงแล้วเนาะบ่ได้กินข้าวอยู่ ก็จังใดก็เอาเนาะก็ผมขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ทางช่องบ่าวต้าพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะ หากว่าเว้าผิดพลาดประการใด เว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย